สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม ไลน์เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับก็ตอนนี้มีอัปเดตนะครับมีกิจกรรมเข้ามานะครับกิจกรรม ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อตอนบ่ายนะครับก็คือ ก็คือ นี่เลยครับอัปเกรดจี้เครื่องรางนะครับคลาส A บวกนะครับสูงสุดถึงเลเวลเจ็ดนะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยเพชรนะครับ แล้วก็ อัปเกรดจี้เครื่องรางคลาส S นะครับ สูงสุดเลเวลเจ็ดนะครับรับไปเลยสองร้อยเพชรนะครับก็ใครที่มี A บวกกับคลาส S เนี่ยอัพให้ถึงเลเวลเจ็ดคุณจะได้ เพชรนั่นเองนะครับโหถ้า ยิ่งอัพทั้งสองคลาสสองอันเนี่ยก็ได้สามร้อยเพชรเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นกันนะครับ นี่นะครับอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ รับสูงสุดนะครับสี่สิบเพชรนะครับ สี่หมื่น ทองนะครับและ สี่จี เครื่องรางพรีเมียมนะครับ เล่นรอบที่หนึ่งนะครับได้ สามพัน ทองนะครับรอบที่สองได้สามเพชรรอบที่สามได้ เจ็ดพัน ทอง รอบที่สี่ได้เจ็ดเพชร รอบที่ห้าได้ตั๋วสุ่ม จี้เครื่องรางพรีเมียมนะครับ กิจกรรมชวนเพื่อนนะครับแล้วได้เพชร ได้จบลงแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เวลาบ่ายสามนะครับตอนนี้ชวนเพื่อน แล้วได้ หนึ่งพัน ทองทันทีนะครับ แล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ รับสูงสุดนะครับจี้เครื่องรางนะครับ A บวกสองชิ้นนะครับ ซื้อเพชรตอนนี้นะครับรับโบนัสเพิ่มสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐนะครับ อยู่ที่สองร้อยยี่สิบเพชรนะครับ คุณจะได้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสองร้อยแปดสิบหกเพชรนะครับแล้วก็บวกตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมนะครับคลาส A หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ซื้อ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐนะครับดอลลาร์สหรัฐได้สี่ร้อยสี่สิบเพชรนะครับแล้วก็รับเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นหกร้อยสิบหกเพชรนะครับบวก ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมนะครับคลาส A บวกหนึ่ง หนึ่งใบนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับได้แปดร้อยแปดสิบเพชรนะครับรับเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ แล้วก็บวกได้ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมคลาส A บวกสองใบนะครับกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับ อ๋ออันนี้พูดไปแล้วนะครับก็อันนี้เป็นสามอีเวนต์ ใหม่ล่าสุดเลยนะที่มาพูดมาเล่ากันนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับ คือใครที่มี จี้เครื่องรางเนี่ย เมื่อก่อนคือมันตันแค่บวกห้าตอนนี้เหมือนกับว่าน่าจะตันประมาณบวกเจ็ดหรือไม่ก็บวกเก้านะครับ ก็พอดีผมไม่ได้ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมไป ทำ กิจกรรมกันได้นะครับ โดยเฉพาะจี้อัปเกรดจี้เครื่องรางนี่สำคัญเพราะว่าได้เพชร ถ้าคุณมี A บวกกับคลาส S เนี่ย อัพให้ตันเลยนะครับ จี้เครื่องรางนะครับ ถึงรู้สึกว่าน่าจะตันเวลเจ็ดนะครับ ก็อัพให้ตันนะครับ ก็จะได้เพชรนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขอเอาไว้สั้นๆ แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ